ไม่กลางนะ ไม่กลางออกโพเดียม
ท่านรองผู้อำนวยการและ สวัสดีคณะครูทุกท่าน แล้วก็สวัสดี สวัสดีนักเรียนทุกๆคน ครูอยู่ที่นี่มา สามสิบหกปีกับเกือบสามเดือน ตั้งแต่อยู่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีมา ครูไม่เคยได้พูดไม่เคยได้พูดต่อหน้านักเรียนสักครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งแรก ที่ได้พูดกับนักเรียน และก็จะเป็น ครั้งสุดท้ายที่ได้อำลานักเรียนทุกคน เป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้าย ก็ขอเล่าประวัติส่วนตัวของครูให้นักเรียนได้รู้คร่าวๆนะครูเกิดที่จังหวัดสุพรรณ แล้วก็ประมาณ สี่ห้า ขวบก็ย้ายมาอยู่ที่ด่านขุนทด จากด่านขุนทดเรียนจบม.ปลายก็ไปเรียนครูที่มหาสารคามอีกสี่ปี เรียนที่มหาสารคามอีกสี่ปี ก็มาบรรจุที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีเมื่อวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อยู่ที่นี่ ตั้งแต่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ยังเป็นสนามหญ้ายังเป็นสนามฟุตบอลอยู่เลยนะยังเป็นสนามฟุตบอล โรงเรียนเราก็เจริญก้าวหน้าก้าวหน้ามาเรื่อยๆจนมีอาคารมากมาย ด้วยชื่อเสียงด้วยความสามารถของคณะครู เมื่อก่อนถ้าเป็นครูเวรถ้าเป็นครูเวรตอนเช้าโรงอาหารโรงอาหารจะยังไม่เปลี่ยนยังเป็นที่เดิมอยู่ ถ้าเป็นตอนเวรตอนเช้าก็จะต้องไล่นักเรียนจากที่กินข้าว ที่โรงอาหารให้รีบมาเข้าแถว เมื่อก่อนนักเรียนมาโรงเรียนก็จะมากินข้าวที่โรงอาหารมากินข้าวราดแกงมากินก๋วยเตี๋ยว แต่ทุกวันนี้เปลี่ยนไปแล้ว ใช่ไหมนักเรียนก็จะหอบของมาจากที่อื่นโรงอาหารก็ขายไม่ได้ นะวัฒนธรรมก็เปลี่ยนไป แต่จะฝากนักเรียนทุกคนว่าสิ่งที่ไม่ ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้คือการศึกษา ขอให้นักเรียนคำนึงไว้ว่าการศึกษานั่นแหละที่จะยกฐานะของนักเรียนให้สูงขึ้น นักเรียนจะทิ้งไม่ได้คณะครูทุกคนที่นั่งอยู่ณที่นี้ ที่นั่งอยู่ที่ณที่นี้ได้ก็เพราะการศึกษา ถ้าไม่มีการศึกษาท่านไม่สามารถนั่งอยู่ตรงนี้ได้ก็ฝากนักเรียนทุกคน ให้คำนึงตัวนี้ ถึงจะ มีโทรศัพท์ราคาแพงจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์ราคาแพงก็ไม่สามารถยกฐานะตัวเองได้ถ้านักเรียนขาดการศึกษา และอีกอย่างหนึ่งโรงเรียนเราอยู่ในชุมชน นักเรียนทำอะไรที่ไม่ถูกต้องที่ไม่สวยงาม ชุมชนเขาก็จะดูที่ดูสายตาตำหนิโรงเรียนเรา นะแต่ถ้านักเรียนทำสิ่งที่ถูกต้องสวยงาม ชุมชนก็จะยกย่องโรงเรียนเรา นะขอให้นักเรียนคำนึงถึงตัวนี้ สุดท้ายก็ฝากว่าขอให้นักเรียน ประสบผลสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนเรียนต่อ ในที่สูงสูงขึ้น เพื่อยกฐานะของตัวเอง ยกฐานะของครอบครัว เพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองครอบครัวและโรงเรียนโนนสูงศรีธานีสืบต่อไปขอบคุณครับ
ครับขอขอบพระคุณนะครับคุณครูศักดิ์หิรัญ จันทร์แก้วนะครับ ท่านที่สองนะครับเรียนเชิญคุณครูเสมอจอมทองหลางครับเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ